ลงถังสีที่ถูกดีจัง ร้านนี้ใส่ใจลูกค้าที่เดินไปเดินมา เด็กๆ มาช่วยพับกล่องให้ป้าหน่อย ป้าแป๋ว ลังเลทำดีไปก็เท่านั้น สุดท้ายลูกค้าดูกันที่ราคา งั้นลองผสมซอสป้ากับน้ำปลาพริกหนูดูสิ อาจเกิดรสใหม่ อืมลองก็ได้ ซี เอฟ เอ็กซ์ ไฟ ตึง ดับฮือฮา ประกาศไฟดับชั่วคราว โปรดรอสักครู่ เฮียตี ปลั๊กหลวม หนูมีไขควงค่ะ ให้หนูขันน็อตเลยไหม เฮียตีหัวเราะจัดไป เอ้า เก่งนี่เรา ไฟกลับมาแล้ว ตื่นเต้น ไลฟ์สดเลย ร้านช่วยตลาดขณะไฟดับด้วยนะ พูดกับกล้อง ยิ้ม ร้านเรามีโปรนะคะ เก็บขยะรับส่วนลด ห้า บาทค่ะ ป้าแป๋ว ยิ้มทั้งน้ำตา ลูกค้ามาที่เธอ เพราะใจไม่ใช่แค่ราคา ผู้จัดการตลาด มองคลิปบอร์ด ร้องเรียนเป็นศูนย์ ยอดคนชมตลาดพุ่ง เธอกำลังเปลี่ยนที่นี่ให้ดูน่าสนใจ จากมุมเล็กๆ กลายเป็นแรงบันดาลใจทั้งตลาด ยืนได้เพราะยื่นให้ สายไฟ string light กระพริบพิธีกร ชัดหนักแน่น ประกาศผล แผงต้นแบบสะอาดประจำเดือน ผู้ได้สิทธิ์แผงถาวรคือ น้ำ ร้านน้ำใจ ฝูงชนเฮ ขอบคุณค่ะ แต่หนูอยากแบ่งครึ่งแผงให้ป้าแป๋วขายร่วม ทำไมถึงทำแบบนั้น เพราะวันที่ไม่มีใครยอมรับ หนูรู้ดีว่ามันท้อแค่ไหน ตลาดที่ดีคือแบ่งพื้นที่ให้กัน เด็กน้อย ตื่นเต้น พี่น้ำ หนูเอาดาวทองมาให้ ดาวของหนู คือรอยยิ้มทุกคนต่างหาก จากเด็กใหม่ สู่หัวใจของตลาด ป้าขอโทษที่ดูถูกเด็กอย่างเธอ ป้าขอบคุณ และขอเรียนรู้ไปกับเธอ ยินดีค่ะป้า อาทิตย์นี้เราทำครัวกลางเลี้ยงคนไร้บ้านกันนะ ฝูงชน เอาด้วย ตั้งแต่นี้ น้ำคือสมาชิกครอบครัวของตลาดนี้ ที่ยืนไม่ได้มาจากขนาดแผง แต่มาจากขนาดหัวใจ แม่ค้าสู้ชีวิตขายด้วยมือ สร้างที่ยืนด้วยหัวใจ